เรียกว่ามีโอกาสลุ้นและ
สวัสดีครับ
ได้ดีทีเดียวนะครับคลาเดียวมาคิโต้ครับสับไกยิงจังหวะนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมมา เข้าสู่รายการนะ RockerGameTV
ยิงลูกนี้บอล ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ขณะนี้นะ เวลา
โชว์ให้เห็นนะครับว่าเขาคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีของโลกนี้ครับ
ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่ม เอ้ย
ไม่มีจุด
ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะ
หูเลยวันนี้ได้พิสูจน์
นี่ตอนนี้ผมกำลังชมการแข่งขัน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ไปครับ
ทีม Real madrid เจอกับลูเวนตุส
ในฟุตบอลโลกกาตาร์สองพันสิบ
ตอนนี้
สเปนเป็น
คุณไม่ต้องเดาครับว่าผมเชียร์ใคร
เนี่ยครับก็เป็นกัปตันทีม
เพราะคุณรู้แล้วผมต้องเชียร์เลย Real madrid
ถ้วยแชมป์โลกมานะครับ
อันนี้นะครับ
ตอนนี้เขาก็เปรยๆแล้วครับว่าจะขอดูสถานการณ์ของตนเองก่อนเพราะว่าเกมในลาลิก้ายัง
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ดูบอลตอนดึกนะ
ไม่ได้รับโอกาสจากคาร์โล อันเชล็อตติ
ตอนเด็กไม่เคยดูอะ
ถึงช่วงเดือนมกราคมที่ตลาดซื้อขายเปิดรอบสอง
ซูมหน่อยซูมหน่อย
ขอตัดสินใจหน่อยนะครับว่าจะยังอยู่กับ Real madrid หรือเปล่าเพื่อที่จะ
อ่าครับ
มองหาโอกาสในการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติสเปนในฟุตบอลโลกกลางปีหน้า
โอ้มือหนึ่งเลยครับ
ชะตาชีวิต
คริสเตียโนโรนัลโด
เยอะเหมือนกันนะครับ
คริสเตียโนครับ กระชากกระชากโอ้ย หลุด
แต่เมื่อสักครู่ก็ถือว่า
เอา
ให้เห็นแล้วนะครับ
ยังคุมบอลได้อยู่
แค่เกม
คุมบอลได้อยู่คุมบอลได้อยู่
ใจเท่านั้นครับ ขณะที่
ใครออกไม่ผ่านนะ
ครับ
อืม
เข้าไปถึงเขตโทษของยูเวนตุสเลยนะครับส่วนทางด้านยูเว่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเปเป้มาเซโลวะ อ๋อฟ้าวะเป้
สองนัดอาจจะยังไม่แพ้
เปเป้
เรอัลมาดริดก็จริงแต่ก็ยังไม่ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยดูไหมดิเปเป้อ้าว
เพราะว่า สองนัดก็มี
เฮ้ยหมอฟาวเต็มเต็ม
ยูเว่ยิงได้สามเสียสามนะครับมีสองแต้มส่วนเรอัลมาดริดยิงไปถึงสิบประตู
อ้าวฮะ นี่ใครครับ
เสียแค่ลูกเดียว
น่าจะเป็นแกเรเบลนะไทยเดา
ดีที่สุดในการออกสตาร์ทฟุตบอล
และนี่คือ
ฤดูกาลนี้
ใคร แกเรเบลนะคริสเตียโนโรนัลโดยิงเฮ้ย เข้าไปแล้วครับโอ้
นี่ครับความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมของ
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยขวัญใจกู
แม้ว่าจะเหลือเผชิญหน้ากับจานลุยจิบุฟฟอนในตัวสแตน
แค่นี้นะ